สวัสดีครับ มาต่อกันที่ข้อที่ 5 นะครับ เรื่องของ Pythagorus นะครับเขาก็จะมีค่ามาให้ 2 ค่านะครับ เป็นค่าของ a กับ b นะครับ ให้เราหาค่า c สูตรก็ตามนี้เลยนะครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะครับอ่ะมาทำกันเลยนะครับ เริ่มต้นครับ สร้างไฟล์ Python ขึ้นมาครับ ตั้งชื่อครับ ขออนุญาตครับ เหมือนเดิมครับ ก๊อปครับ ก๊อปชื่อมาก่อน วาง ชื่อนี้นะครับ อ๋อต้องบอกว่าตอนนี้สามารถดูโค้ดได้ที่ GitHub นะครับ อยู่ในส่วนของ description นะครับ พอดีผมลิงก์ไว้กับ GitHub ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดอยากจะลองก๊อปโค้ดไปลองดูอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคครับ เริ่มเขียนกันเลยครับอันแรกเขาบอกว่ามีค่า a นะครับ มีค่าเป็น 3 แล้วก็ b นะครับ มีค่าเป็น 4 แบบนี้นะครับ คราวนี้ผมก็มาเขียนสูตรใช่ไหมครับ c ยกกำลังสองก็เป็น c 2นะครับ เท่ากับ a ยกกำลังสองก็คือ a ยกกำลังสองแบบนี้ บวกด้วยนะครับวงเล็บ b ยกกำลังสองแบบนี้นะครับ ผมกด Ctrl Alternate L ให้มันจัดให้ นะครับ เสร็จแล้วผมลอง print ค่า c 2ออกมาดูนะครับ Ctrl Shift F10 ค่าออกมาเป็น 25 นะครับ คราวนี้ตอนนี้เรารู้แล้วว่า c 2 c ยกกำลังสองเนี่ยมีค่าเป็น 25 เราต้องเอาค่า c ตัวเดียวใช่ไหมครับ เป็นค่ายกกำลัง เราก็ถอดรูทออกมาใช่ไหมครับ เราก็เอาค่า เอา math มาใช้นะครับ import math แล้วก็บอกว่าให้ค่า ans นะครับ ให้ค่า ans เท่ากับ math dot square ค่า c 2แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปริ้นค่า ans ออกมาดู Control run อีกทีครับ Control Shift F10 นี่ครับคำตอบก็จะได้ 5.00 5.0 นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่า ต้องตอบเป็นทศนิยม 6 ตำแหน่ง นะครับ เขาบอกให้ตอบเป็นทศนิยม 6 ตำแหน่งใช่ไหมครับผมก็ใส่ f single quote เข้าไปแบบนี้ แล้วก็บอกว่า ans ไม่ต้องมีคำพูดมีหน่อยแล้วกัน ans เท่ากับ คำตอบเท่ากับ เปอร์เซ็นต์จุด6นะ 6f นะครับ แล้วก็เป็น เปอร์เซ็นต์ของ ANS แบบนี้ Ctrl Alt L จัด พร้อมครับ Ctrl Alt Shift F10 นี่ครับ ANS ก็เท่ากับ 5.12345 6 เด06 ตัวแล้ว นะครับ ใครอยากได้0กี่ตัวก็ปรับเอาตรงนี้นะครับ อยากได้สัก 3 ตัวเงี้ยก็ใส่ 3 เข้าไป แบบนี้นะครับ ถ้าจะไม่เอาคำตอบตัว ANS ก็ลบตรงนี้ออก นี่นะครับ แล้วก็รันขึ้นมาเลย แบบนี้ ก็จะได้คำตอบแล้ว นะครับ บทเรียนนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ